เรื่องเล่าของป้าใบหนาด ตำนานผีดิบผีสุกแห่งทุ่งบางอ้อ เสียงลมกลางคืน พัดยอดมะพร้าวไหวเอ็น มันดังสู้สู้ ข้างนอกหน้าต่าง ความมืดยังคงทำงานของมันอย่างซื่อสัตย์ ปกคลุมทุกอย่างจนดำสนิท มีเพียงแสงจันทร์ครึ่งซีกที่ซีดเซียว ที่พยายามส่องลอดใบตองแห้งๆลงมากระทบแคลไม้ไผ่ที่พวกเรานั่งล้อมวงกันอยู่ ตรงกลางวงมีเพียงตะเกียงรั้วดวงเก่าที่ส่องแสงริบหรี่ ควันจากไส้ตะเกียงลอยอ้อยอิงไปผสมกับควันยาฉุนที่ป้าใบหนาดกำลังพ่นออกมาเป็นระยะ แกรบ เสียงป้าใบหนาดตำหมากในตะบันทองเหลืองคู่ใจดังขึ้น ทำลายความเงียบ พวกเอ็งเนี่ยนะไอเด็กเมื่อวานซืน ป้าแกพูดเสียงแหบพร่า แกรู้หรือเปล่าว่าผีมันไม่ได้มีแค่ผีหรอกผีเปรตผีปอบอย่างที่พวกเอ็งดูกันในทีวีหรอกนะ ไอ้จุกหลานชายคนโตกลืนน้ำลายดังเอื้อก อ๋อแล้วมันมีผีอะไรอีกล่ะป้า ป้าใบหน้ารีตาที่ฝ้าฟางลง คีบพลูที่จิ้มปูนแดงแล้วยัดเข้าปาก เคี้ยวมับมับมับจนน้ำลายหมากสีแดงคล้ำไหลเปลอะมุมปาก มันมีสิวะมีผีดิบกับผีสุกยังไงล่ะ แค่ชื่อก็ทำเอาขนลุกซู่ เอ๊ะ แล้วผีดิบกับผีสุกเนี่ย มันเหมือนหมูดิบหมูสุกหรือเปล่าวะป้า ไอ้เปียกลูกพี่ลูกน้องถามขึ้นอย่างซื่อๆ ไอ้เด็กโง่ ป้าใบหนาดเอ็ด มันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นโว้ย ฟังให้ดีนะ ผีสุกน่ะคือผีที่เขาตายดีตายตามอายุไข ลูกหลานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สวดทรงวิญญาณเผาเรียบร้อยไอ้ผีพวกนี้น่ะเขาสุขแล้วเขาอิ่มบุญเขาก็ไปผุดไปเกิดหรือไม่ก็เป็นผีบ้านผีเรือนคอยคุ้มครองลูกหลาน พวกนี้น่ะเขาไม่มายุ่งกับคนหรอกถ้าเราไม่ไปกวนตีนเขาอะ ป้าแกเว้นจังหวะ หยิบยาเส้นขึ้นมามวนใหม่ แต่ที่มันน่ากลัวมันคือผีดิบเว้ย เสียงจิ้งจกร้องทักจักจักจัก ผีดิบนะมันคือพวกตายโหงตายแบบไม่รู้ตัวโดนฆ่ารถชนผูกคอตายไอ้พวกนี้จิตมันยังดิบมันก็ยังยึดติดมันยังหวงมันยังโกรธแค้นแถมบางทีก็ยังไม่รู้ตัวว่าตาย แล้วถ้าลูกหลานไม่ทำบุญให้ไม่ได้ฟังสวดไม่ได้เผา โอ้ยเอ็งเอ้ยวิญญาณมันก็ยังดิบอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็จะหิวโหยมันจะเฮี้ยนแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงที่มันตายนั่นแหละ ฮะป้าเคยเจอเหรอเปียกถามด้วยหัวใจที่เต้นตึกตัก ป้าใบหนาดพ่นควันยาฉุน ข้าไม่เจอหรอก แต่รุ่นพ่อเองอะสิมันเจอมากับตัว เรื่องของไอ้เข้มไอ้แหลมกับไอ้ยอดสามเกลอหัวขวดแห่งทุ่งบางอ้อนี่แหละ แล้วเรื่องเล่าของป้าใบหนาดก็เริ่มต้นขึ้น ย้อนไปสมัยที่ไอ้เข้มไอ้แหลมไอ้ยอด มันยังเป็นหนุ่มกระทงอายุราวๆ 18-19 เรื่องมันเกิดขึ้นในเดือนมืดหลังฝนตกหนักหมาดๆในคืนนั้น พวกมันสามตัวนั่งซุบซิบกันอยู่ใต้ถุนบ้านไอ้เข้ม
มันแปลกเว้ย คืนนี้กบเขียดเนี่ยมันร้องกันระงมไปหมดเลยเว้ย
ไอ้เข้มเปิดประเด็น ไอ้เข้มนี่มันหัวโจกร่างใหญ่ใจถึง แต่บางทีก็ถึงแต่ตัว
เออกูก็ได้ยินว่า
ไอ้แหลมตอบ ไอ้แหลมนี่ตัวผอมเกร็งขี้กลัวเป็นที่หนึ่ง พระเครื่องนี่แขวนเต็มคอห้อยจนคอแทบจะหัก
แต่ว่าดึกป่านนี้แล้วเนี่ยมึงจะชวนกูไปไหนอีกวะเนี่ยก็ไปหาเขียดนะสิวะ
ไอ้เข้มตบเข่าชาด
แม่กูเนอะบ่นอยากจะกินแกงอ่อมเขียดมาหลายวันแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าได้เยอะก็เอาไปขายที่ตลาดนัดวันพรุ่งนี้เช้าได้ตังค์มาซื้อเหล้าขาวกินอีกเฮ้ยมึงว่าไงวะยอด
ไอ้ยอดที่นั่งเงียบมานาน มันเป็นพวกกลางๆไม่กล้าไม่กลัว แต่ขี้เหนียวเป็นที่หนึ่ง พอได้ยินคำว่าได้สตังค์ตามันก็ลุกวาวทันที
เออไปก็ไปสิวะว่าแต่ว่ามึงจะไปหากันแถวไหนวะ ไอ้คลองหน้าวัดคนก็แย่งกันหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เข้มยิ้มกริ่ม
เฮ้ยกูมีทีเด็ดเว้ย กระท่อมปลายนาตาสีไงเฮ้ย
ไอ้แหลมร้องลั่นบ้าน
มึงอย่าบ้าหรอวะไอ้เข้ม ที่ของตาสีก็ผูกคอตายนะเว้ย ศพแกน่ะเพิ่งจะขึ้นอืดคาขือมา3 วันก่อนนี่เองแล้วเขาก็ยังไม่ได้เผาแกด้วยซ้ำอ่ะ นั่นละเว้ย
ไอ้เข้มสวนกลับ
นั่นแหละมันถึงจะดีเว้ยไม่มีใครกล้าเข้าไปไงล่ะวะเฮ้ยเขียดนะตัวเท่าแขนนะมึงแล้วมันก็ชุมยิ่งกว่ายุงซะอีกเว้ยไอ้แต่นั่นมันผีดิบชัดๆเลยนะเว้ย
ไอ้แหลมเสียงสั่น
เฮ้ยมึงก็ฟังหลวงพ่อเทศน์ว่าตาสีแกตายโหงจิตแกยังไม่สงบ ลูกหลานก็ยังไม่ได้ทันทำบุญใหญ่ให้แล้วแกยังดิบอยู่เลยนะเว้ย
ไอ้ยอดลังเล
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะเข้ม <laughs>
ไอ้เข้มหัวเราะ
เฮ้ยพวกมึงนี่มันไก่อ่อนนะ ผีเผลอที่ไหนจะมีจริงวะข้าไม่เชื่อหรอก ตาสีกันตายไปนานแล้วจะมาลุกขึ้นมาจับเขียดแข่งกับพวกเราได้ยังไงวะไปอย่ามาปอดแหกเลยไป
สุดท้ายด้วยความอยากได้เงินของไอ้ยอด และความเกรงใจหัวโจกอย่างไอ้เข้ม ไอ้แหลมก็เลยจำใจต้องตามไปด้วย มันพกทั้งไฟฉายสวิงและที่ขาดไม่ได้สร้อยพระที่ห้อยตะกรุดกับเขี้ยวเสือจนคอแทบเขียว สามหนุ่มย่ำตอกแตกไปตามคันนาที่เฉอะแฉะ ความมืดมันเย็นยะเยือก เสียงกบเขียดที่เคยร้องระงม พอพวกมันเดินเข้าไปใกล้เขตกระท่อมปลายนา มันกลับเงียบกริบ
ไอ้เข้มกูว่าเขียดมันคงจะหนีไปนอนหมดแล้วละวะ
ไอ้แหลมกระซิบ
เฮ้ยเรากลับกันเถอะ กูขนลุกแบบแปลกๆว่าเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอนี่เพิ่งจะมาถึงเนี่ย
ไอ้เข้มดุ
เฮ้ยเงียบๆเว้ยแล้วก็ส่องไฟไป
เบื้องหน้าของพวกมันคือกระท่อมไม้ผุๆของตาสีมันตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนาที่เวิงว้าง ลมพัดใบตองแห้งเสียดสีกันดังแครกแครกแครก มันน่าสะพรึงกลัว
เฮ้ยแยกกันหาเว้ย
ไอ้เข้มสั่ง
ให้ยอดไปทางซ้ายให้แหลมมึงไปทางขวา กูจะดูแถวๆนี้ละเฮ้ยไม่เอา
ไอ้แหลมแทบจะร้องไห้
กูจะอยู่กับมึง เฮ้ยมึงมาอยู่กับกูแล้วใครจะไปหาเขียดเล่าไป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 นี่มาเรื่องมากนะ
ไอ้เข้มถีบก้นไอ้แหลมเบาๆไอ้แหลมหน้าเบ้
ก็กูกลัวผี
จำใจเดินแยกไปทางขวา มือหนึ่งถือสวิง อีกมือก็ถือไฟฉายส่องกราดไปมา ปากมันก็พึมพำคาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเพียง
มันสวดคาถาไม่หยุด ไอ้ยอดเดินไปทางซ้ายอย่างระมัดระวัง ส่วนไอ้เข้มก็เริ่มส่องไฟหาเขียดแถวแถวคูน้ำหน้ากระท่อม แต่ทันใดนั้นเอง จ๋อม มีเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำดังมาจากทางไอ้แหลม
เฮ้ยไอ้แหลม มึงได้เขียดแล้วเหรอวะ
ไอ้เข้มตะโกนถาม
ว่าไงวะไอ้แหลม
แต่ไม่มีเสียงตอบ
เฮ้ยไอ้แหลมมึงเป็นยังไงบ้างวะ
ไอ้ยอดร้องถามบ้าง เงียบ ไอ้เข้มกับไอ้ยอดมองหน้ากันไฟฉายของทั้งคู่สาดไปทางที่ไอ้แหลมยืนอยู่ทันที ภาพที่เห็นก็คือ ไอ้แหลมยืนตัวแข็งทื่อน้ำลายฟูมปากตาเหลือกค้างแล้วมันก็ชี้มือสั่นๆไปที่กอไผ่ข้างหน้า
มึงดูนั่นสิ
ไอ้เข้มกับไอ้ยอดส่องไฟตามไป บนกิ่งไม้มีตัวอะไรบางอย่างนั่งยองๆหัวห้อยลงมา มันคือ
ตุ๊กแก
ไอ้เข้มตะโกนลั่น
ไอ้ห่าแหลมเอ้ยตุ๊กแกตัวเดียวเนี่ยมึงตกใจจนฉี่ราดเลยเหรอวะ
ไอ้แหลมพอได้สติก็ทรุดลงไปนั่งแหมะกับพื้น
กูนึกว่าตาสีแกมานั่งห้อยหัว ตุ๊กแกบ้านพ่อมึงสิมานั่งห้อยหัว
ไอ้เข้มด่า
เฮ้ยเสียเวลาทำมาหากินหมดเว้ย
ไอ้ยอดส่ายหัว
กูว่ารีบๆหารีบๆกลับกันเถอะมึงเชื่อกูที่นี่มันวังเวงชิบหายเลย
พวกเขาเริ่มหากันต่อ แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมซะแล้ว ไอ้เข้มส่องไฟไปเรื่อยๆจนไปหยุดที่ใต้ถุนกระท่อมตาสี และแล้ว มันก็ได้กลิ่น เหม็นเน่า เหมือนซากศพที่เริ่มอืด มันลอยโชยออกมาจากใต้ถุนกระท่อม
เฮ้ยเหม็นอะไรวะ
ไอ้เข้มขมวดคิ้ว
เฮ้ยหมามันคาบอะไรมาตายหรือเปล่าวะ หมาที่ไหนมาตายที่นี่
ไอ้แหลมเสียงสั่น
กูว่ากลิ่นตาสีแน่ๆเพราะว่าแกยังดิบอยู่เลยกลิ่นของแกก็ยังไม่จาง
ครืดคราด ครืดคราด เสียงเหมือนมีคนลากอะไรหนักๆดังมาจากในกระท่อม ทั้งสามคนตัวแข็งทื่อ ไอ้แหลมยกมือไหว้ท่วมหัว
ตาสีจ๋าพวกผมขอโทษ พวกผมแค่มาหาเขียดอย่าทำอะไรพวกผมเลยนะครับตาสี
ครืดคราด เสียงนั้นมันดังอีกแล้ว คราวนี้ดังอยู่ตรงหน้าประตูไม้ผุๆของกระท่อม
ที่ปากบอกไม่กลัวแต่ว่าตอนนี้ขามันสั่นเป็นเจ้าเข้า มึงเห็นเหมือนกับกูเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ยอดกับไอ้แหลมพยักหน้าหงึกงึก ประตูไม้ของกระท่อม ที่ตำรวจเอาเชือกฟางมัดปิดตายเอาไว้ แต่มันกำลัง ขยับเชือกฟางที่มัดอยู่ตึงเปรี้ย แล้วก็ขาดผึง ประตูไม้ผุๆค่อยแง้มเปิดออกช้าๆสิ่งที่อยู่หลังประตูคือความมืด มันมืดสนิท
หนีด้วย
ไอ้แหลมสติแตกเป็นคนแรก มันหันหลังกลับ ตั้งท่าจะวิ่ง แต่ไอ้เข้ม ด้วยความที่มันเป็นหัวโจก หรือมันโง่ก็ไม่รู้ มันดันยกไฟฉายขึ้นส่องเข้าไปในกระท่อม
เฮ้ยอย่าส่องไอ้เข้มอย่า
ไอ้ยอดห้ามไม่ทัน แสงไฟฉายสาดเข้าไปในความมืด และพวกมัน ก็ได้เห็น กลางห้องนั้น มีร่างของชายชราคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าอยู่ เสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง
ตาตาสี
ไอ้แหลมคราง ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของแกเบิกโพรง ขาวขุ่น ไม่มีแวว ใบหน้าซีดเผือดเขียวคล้ำ ที่ลำคอมีรอยเชือกรัดเป็นสีม่วงช้ำ และปากของแก ก็ค่อยๆฉีกยิ้ม เสียงแหบพร่า ดังออกมาจากลำคอที่ถูกรัดนั้น มันไม่ใช่เสียงคน
ผีหลอกเว้ย ผีหลอกกูแล้วเฮ้ยผีหลอกผีหลอก
คราวนี้ทั้งสามคนไม่รออะไรอีกแล้ว วิ่งวิ่งแบบไม่คิดชีวิต
ไอ้เข้มไอ้เหี้ยเข้มมึงบอกไม่มีผีมึงบอกว่าไม่มีผียังไงเล่า
ไอ้แหลมวิ่งไปด่าไป น้ำหูน้ำตาไหลพราก
เฮ้ยกูจะให้รู้เลยว่าเฮ้ยวิ่งไอ้แหลมไอ้ยอดวิ่ง
ไอ้เข้มก็ไม่ต่างกัน พวกมันวิ่งล้มลุกคลุกคลานไปบนคันนาที่ลื่นเป็นโคลน ไอ้ยอดวิ่งนำ ไอ้เข้มตามมา ส่วนไอ้แหลมรั้งท้าย ตับแตบตับแตบตับแตบ เสียงย่ำโคลนของพวกมันดังแข่งกับเสียงหัวใจ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีเสียงที่สี่ตามมาล่ะ แผลบแผลบแผลบ แผลบ มันเป็นเสียงย่ำโคลนเหมือนกัน แต่หนักกว่าเหนียวกว่าเหมือนคนไม่มีแรง กำลังเดินลากขาตามมา แหลมเหลียวกลับไปดู
โอ้โหแม่เจ้าโว้ย
ตาสีแกไม่ได้อยู่แค่ในกระท่อม แกออกมาแล้ว แกกำลังเดิน หรือเรียกว่าคลานสี่ขาก็ไม่เชิง ตามพวกมันมาติดๆสภาพคือดูไม่จืด ตาถลน ปากอ้า
มาแล้วแกตามมาแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้แหลมเร่งสปีดฝีตีน และในจังหวะที่มันกำลังจะแซงไอ้เข้มนั่นเอง โครม ไอ้แหลมสะดุดรากไม้ ล้มหน้าขมำลงไปในปรักโคลน
เฮ้ยมึงรีบลุกเร็วเฮ้ยผีมาแล้วผีหลอกผีหลอกกูแล้วมึงหลอกกูด้วย
ไอ้แหลมไอ้เข้มไอ้ยอดร้องพร้อมกันแต่มันไม่หยุดวิ่ง
รอกูด้วยรอกูด้วยมึงเร็วเข้าสิเร็วเข้าไอ้เข้มหลอกกูด้วย
ไอ้แหลมพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากโคลน แควก ไอ้แหลมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงผ้าขาวม้าที่มันนุ่งเอาไว้อย่างแรง มันหันขวับกลับไป ตาสีอยู่ห่างไปแค่10 เมตร กำลังคลานมา
ปล่อยกูปล่อยกูให้ตาสีปล่อยมึงจะมาดึงมาทำไมปล่อยกูสิ
ไอ้แหลมร้องรั่นทุ่ง
กูยังไม่อยากตาย
ไอ้เข้มกับไอ้ยอดที่วิ่งนำไปแล้ว มันหันกลับมามอง ภาพที่เห็นคือไอ้แหลมกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับอะไรบางอย่างในความมืด
ไอ้เกมไอ้ยอดมึงช่วยกูด้วยอีตาสีมึงดึงผ้ากู จะเอากูไปอยู่ด้วยมึงช่วยกูที
ไอ้แหลมร้องไห้โฮ ไอ้เข้มหน้าซีด
เฮ้ยตาสีปล่อยเพื่อนผมเถอะเพื่อนผมมันบ้าๆบอๆเอาไปมันก็ไม่คุ้มกันหรอก ถ้าตาสีอยากได้อะไรก็บอกมาเลยนะแต่อย่าเอาเพื่อนผมไปเลย
ไอ้ยอดตะโกนผสมโรง ผีตาสีคลานเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ขึ้น กลิ่นเหม็นเน่าปะทะจมูกจนแทบสำลัก ในวินาทีแห่งความเป็นความตายไอ้แหลมมันตัดสินใจ มันสลัดผ้าขาวม้าผืนนั้นทิ้งทันที
เอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเลยกูให้แล้ว
แล้วไอ้แหลมในสภาพที่เหลือแต่กางเกงลิงสีแดงแปรดตัวเดียว ก็ลุกพรวดขึ้นมา วิ่งแซงหน้าไอ้เข้มกับไอ้ยอดที่กำลังอ้าปากค้าง
หล่อเฮียอะไรแล้ววิ่งสิวิ่งไว
สามหนุ่มหรือสองหนุ่มกับหนึ่งลิงแดง วิ่งหน้าตั้ง ไม่หันกลับหลังอีกเลย มุ่งหน้าตรงไปยังที่เดียวที่พวกมันคิดว่าปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือวัด พวกมันวิ่งไปล้มลุกคลุกคลานไป จนถึงกุฏิหลวงพ่อ ทุบประตูโครมโครมโครม
หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อครับช่วยแหลมด้วย หลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยที
หลวงพ่อซึ่งกำลังจำวัดอยู่สะดุ้งตื่น
อะไรกันวะไอ้พวกนี้นี่ จริงๆเลย
พอหลวงพ่อเปิดประตูมาก็เจอไอ้สามตัวนั่งหอบแฮกๆตัวสั่นงันงกเป็นลูกนก โดยเฉพาะไอ้แหลมที่ตัวมีแต่โคลนกับลิงแดงเท่านั้น
แล้วนี่พวกเอ็งไปทำอะไรกันมาเนี่ยฮะ
หลวงพ่อตวาด
ตาสีครับหลวงพ่อ ตาสี แกลุกขึ้นมาไล่พวกผมครับ
ไอ้เข้มพูดตะกุกตะกัก หลวงพ่อถอนหายใจยาว
ข้าน่ะบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปยุ่งแถวนั้น ตาสีน่ะแกเพิ่งตายโหง วิญญาณของแกก็ยังดิบอยู่ พวกเองเนี่ยไปกวนแก แกก็หิวนะสิ ฮะหิวเหรอแกบอกว่าหิวจริงๆด้วยครับหลวงพ่อ
ไอ้ยอดเสริม
แล้วแกก็ ดึงผ้าของไอ้แหลมไว้นะครับ
หลวงพ่อมองสภาพไอ้แหลมแล้วก็ส่ายหน้า
แกน่ะไม่ได้ดึงผ้าเองหรอกไอ้แหลม เองน่ะล้มแล้วผ้าขาวม้าเองเนี่ยมันไปเกี่ยวเข้ากับตอไม้ไผ่เขาเว้ยฮะ
ไอ้แหลมเบิกตากว้าง
ข้าเห็นว่าตอไม้ไผ่ตรงนั้นน่ะมันคม ข้าเห็นผ้าขาวม้าของเองน่ะขาดติดอยู่ ส่วนตาสีน่ะ แกอาจจะแค่หิวส่วนบุญ หรือไม่ก็แกอาจจะแค่ออกมาดูว่าใครมันมาส่งเสียงดังที่หน้าบ้านของแก แต่พวกเองดันไปส่องไฟใส่หน้าแกก่อน
ทั้งสามคนหน้าเจือน
แล้วตกลงแสดงว่าตาสีแกไม่ได้ว่าจะมาเอาพวกผมไปด้วยเหรอครับ
ไอ้แหลมถาม
ถ้าแกจะเอาเอ็งไม่มีทางวิ่งมาถึงที่นี่หรอก
หลวงพ่อพูด
วิญญาณที่ยังดิบนะเขาต้องการบุญ ไม่ใช่กางเกงลิงของเองไอ้แหลม
ไอ้แหลมอายม้วนต้วน
พรุ่งนี้ไปบอกลูกหลานตาสีเขาให้รีบทำบุญตักบาตรกรวดน้ำไปให้แกซะ ทำให้แกน่ะสุขนะ แกจะได้ไปสงบสงบไม่ต้องมานั่งหิวหรือว่าตกใจพวกบ้าๆอย่างพวกเองอีก
ป้าใบนาดวางยาเส้นที่ดับแล้วลงบนจานรอง นั่นแหละเรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนั้นแหละนะ แล้วตาสีล่ะป้า แกสุขหรือยังอ่ะ เปียกถาม สุขสิวะ ป้าใบนาดตอบ พอรุ่งเช้าลูกหลานแกก็รีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ที่วัด พอพระสวดบังสกุลให้วิญญาณแกก็ได้รับบุญ กลิ่นเหม็นเน่าแถวกระท่อมมันก็หายไป ตาสีแกก็สุขไปสู่สุคติ ไม่มาหลอกใครอีกเลย โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอด ไอ้จุกพยักหน้า แต่คนที่สุขก่อนเพื่อนน่ะ มันไม่ใช่ตาสีหรอกนะ อ้าว แล้วใครละป้า ป้าใบหนาดหัวเราะ <laughs> จนน้ำหมากกระชอก ก็ไอ้แหลมน่ะสิ กลับไปถึงบ้านมันสุกคาไข้เลย จับไข้หัวโกรนไป7 วัน 7 คืน พอหายไข้มามันก็เลิกปากดี ไม่ไปหาเขียดยามวิกาลอีกเลย แถมยังต้องไปซื้อกางเกงลิงมาใหม่ยกโหลเลยเพราะไอ้ตัวสีแดงนั่นน่ะมันเผาทิ้งไปพร้อมกับผ้าขาวม้าผืนนั้นเรียบร้อยแล้ว เจ๋งเลยเจ๋งเลยสุดยอดเรื่องนี้สุดยอดเลยอ่ะ เออเอาละพวกเอง ดึกมากแล้วไปนอนเถอะไป มัวมานั่งตาแป๋วอยู่ได้ จำไว้นะทำบุญทำทานกันบ้างนะจ๊ะ จะได้สุขกันทั่วหน้า อย่าให้ต้องดิบเหมือนตาสีแกเลยไม่อย่างงั้นนะถ้าคืนไหนหิวหิวขึ้นมา เดี๋ยวจะหาว่าป้าใบนาดไม่เตือนนะ <laughs> พูดจบ ป้าใบนาดก็เดินเคี้ยวหมากจับจับจับแล้วก็เดินเข้าห้องไป ทิ้งให้พวกที่นั่งฟังอยู่ขนลุกซู่ มองหน้ากันเลิกลักอยู่ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ คืนนั้น ไม่มีใครกล้าลุกไปฉี่คนเดียวเลย
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ